ตะโกหนูใบกลมครับต้นนี้ สร้างมาได้ราวๆสองปีเศษสามปีสองปีเศษๆนะครับ ก็ ยังไม่ เป็นแค่ไม้โครงสร้างอยู่ ตอนนี้ต้นหนูแท้นะครับ ต้นใหญ่พอสมควร กำลังหนึ่งคนยกอะตึงๆเลย เดี๋ยวค่อยๆสร้างไปครับต้นนี้ ยังไม่ตัดครับต้นนี้ ปล่อยฟูๆยังไม่ตัดไปตัดแต่ง ใบเขาจะกลมนะครับ ใบเงาปั๊บ